ชัย ประธานเครือข่ายเกษตรกรรักสันติ และวิสาหกิจผู้ร่วม พัฒนาชาติไทย เป็นนายกบอกว่า ฝ่ายความมั่นคงหรือเจ้าที่ข้างบน พี่สุพลอยากได้อะไรมาขอ เพราะนายกเป็นนายกแล้ว ผมก็ต้องนายกด้วยใจ หลายเสื้อหลายตัวพรรคการเมืองที่อยากให้ใส่ ออดอ้อนที่จะให้เงินให้ทองผมไม่เอาครับ พอไปเป็นเครื่องมือของนักการเมืองแล้ว มันทำอะไรไม่ได้ เพราะฉะนั้นผมก็เลยเรียกทางเดินว่า พรรครวมไทยสร้างชาติผมเป็นหนึ่งที่ไปตั้งพรรค รวมไทยสร้างชาติกับท่าน แลมโบ้ผมก็ประสานท่านดอกเตอรว่าดอกเตอรครับผมไม่อยู่พรรคไหนแล้วนะผมไม่ได้เกี่ยวกับพรรคการเมืองนะผมขับเคลื่อนภาคประชาชนเหมือนเดิมนะนะครับเสนอไปถึงนายกหมดแล้วเรื่องนี้เรื่องชิ้นเรื่องปากเรื่องท้อง ปัญหาที่เราจะแก้ระดับประเทศทำอย่างไงที่จะสร้างพรรครวมไทยสร้างชาติและสร้างประเทศชาติให้มีความเจริญครับสวัสดีครับ
เราหล่อหลอมกันเป็นหนึ่งเดียวพร้อมกับพี่น้องนะครับนำทางเข้าสู่เข้าใจ เข้าถึงพัฒนาองค์กรรวมไทยสร้างชาติพรรคยี่สิบสองนายกลุงตู่สนับสนุนกันเบอร์ยี่สิบสองครับพี่น้องครับขอเสียงตบมือดังให้กับตัวเองด้วยครับ
ลุงตู่ลุงตู่อยู่ไหนอยู่ไม่ไกลไม่ไกลอยู่รวมไทยสร้างชาติเลือกลุงตู่เลือกคนดีมือสะอาดเลือกรวมไทยสร้างชาติได้ลุงตู่ได้ลุงตู่
ลุงตู่เบอร์ยี่สิบสองนะพ่อแม่พี่น้องเบอร์ยี่สิบสองได้ลุงตู่เลือกลุงตู่ดูแลปากท้องนะพ่อแม่พี่น้องเบอร์ยี่สิบสองได้ลุงตู่ รักใคร
รักลุงตู่
กาเบอร์อะไร
เบอร์ยี่สิบสอง
รักใคร
รักลุงตู่
กาเบอร์อะไร เบอร์ยี่สิบสอง
ลุงตู่ลุงตู่อยู่ไหนอยู่ไม่ไกลไม่ไกลอยู่รวมไทยสร้างชาติเลือกลุงตู่เลือกคนดีมือสะอาดเลือกรวมไทยสร้างชาติได้ลุงตู่ได้ลุงตู่
ลุงตู่เบอร์ยี่